เอา
ครับ ครับสวัสดี FC คนประกาศละเอียดครับผมแล้วก็วุฒิชัยหลักละเอียดครับ วันนี้เรามาเจอกันกับวันที่ 9 พฤศจิกายนเมื่อคืนก็ 8 พยหรือ 8 พฤศจิกายนครับวันลอยกระทง ครับก็น่าจะสิ้นสุดฤดูกาลที่ออกงานรถแห่งานกฐิน งานบวชอะไรที่งานแบบต่อครับก็ออกงาน1 เดือนครับ1 เดือนเต็มๆครับเสียงเปลี่ยน เสียงเพี้ยนเยอะครับผมก็เลยยังไม่ทำคลิปเท่าไหร่ ก็เลยวันนี้จะทำคลิปให้ทักทาย FC ครับจะได้หายคิดถึงกันบ้าง 1 บางคนก็โทรมาถามหายไปไหนทำไมไม่ทำคลิปโน่นนี่นั่นก็เลยบอกว่า ตื่นเช้าออกงานเช้าครับเช้าต่อบ่ายบ่ายต่อเย็นมันเป็นหวัดเป็นไข้หวัดลงคอเวลาพูดมันจะเสียงไม่ดีก็เลยไม่ทำครับอันนี้คือเหตุผลข้อที่1ครับข้อที่2ครับเมาตลอดครับผมคำว่าเมาไม่ใช่ว่ามาเลเทเมาครับไปงานแบบนี้ต้องเมาแน่นอนครับก็เลยแบบว่ายัง ไม่มีอารมณ์ในการที่จะทำคลิปก็เลย ครับนี่แหละก็เลยทักทาย FC วันนี้ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ทักทายครับก็ตรวจสอบสภาพรถครับรถแห่ครับตัวนี้ก็คิ้วแตกครับ ออกงานคิ้วแตกชนต้นไม้ครับกำลังบูรณะให้ใหม่ ครับเดี๋ยวเหลือท่อเลสครับผมท่อสแตนเลสครับแล้วก็ระบบ เดินผ่านสายไฟครับอันนี้คือคันเบอร์3ครับขอบคุณคิวงานครับที่ทักทายมาแล้วก็วันนี้ก็จองมา2คิวครับผมครับส่วนคันเขียว ครับคันเขียวก็ถือว่าโอเคครับเพิ่งเข้ารูปเข้าแบบครับทุกอย่างระบบเสียง เหลือระบบประตูนิดหน่อยครับประตูเปิดเองครับผมก็เลยเดี๋ยวรอเก็บงานนิดๆหน่อยๆครับผมส่วนคันที่3ครับมาดู ตัวนี้เป็นคันที่3ครับเป็นรถเล็กครับสำหรับ งานขึ้นบ้านใหม่หรือร้องคาราโอเกะปีใหม่อะไรเล็กๆหรือว่าทอดแหลงแหจับปลาครับไปได้ทุกที่สำหรับรถกระบะคันนี้ครับผม ครับผม ส่วนคันนี้คือน้องใหม่ครับน้องใหม่ก็ทำสีเรียบร้อยครับออกงานก็ประมาณ5 งาน 6 งานครับครับถ้า ตั้งชื่อให้แกก็น้องเอลซ่าครับหรือว่าน้องฟ้าครับเนี่ยตัวนี้คือคันที่4ครับผมซึ่งเราก็ทำให้เรียบร้อยครับออกงานเสียงกลางได้ครับผมปาก18ครับอันนี้ฝาก FC ครับได้กดติดตามครับราคามีตั้งแต่ 15,000 18,000 22,000 25,000 30,000ก็ว่ากันไปครับอยู่ที่ชั่วโมง อยู่ที่ดาราอยู่ที่นักร้องดนตรีที่เกรด A เกรด B เกรดพอใช้เกรด R พอไปวัดไปวาครับมันอยู่ที่ราคาด้วยครับถ้าคนเก่งค่าตัวก็แพง ถ้าคนไม่เก่งค่าตัวก็พอถูกหรือพอทุนๆไถกันไปอันนี้คือชี้แจงให้ลูกค้าครับไม่ใช่ว่า จ้างถูกแล้วจะได้ดีๆอย่างนี้ก็มีเหมือนกันครับอันนี้ก็ขอบคุณ FC ครับที่อุดหนุนมาตลอดครับผมไปเดี๋ยวไปดูงานกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวผมจะส่งวิบากให้พี่ชายครับอยู่ที่ ยโสธรครับในนี้ก็เพิ่งได้ทำงานครับ ทำงานเก็บงานครับเพิ่งเสร็จเดี๋ยวจะจัดส่งให้พี่ชายครับผมเดี๋ยวให้เก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับนี่แหละเวลาผมทำจริงเวลาหยุดคือหยุดเวลาเล่นคือเล่นครับก็เลยแบบว่าโทรมาตามจิกบางครั้งก็ยังไม่เสร็จก็เลยยังไม่ส่งครับอันนี้ฝากพี่ชายครับผมสำหรับ ไมโครเครื่อง iSAC ครับ ส่วน วิบาก 4-5 คันครับ ตอนนี้กำลังจ่อคิวกันอยู่ครับก็จะมีเวฟ125อยู่ประมาณ3คัน สแมัช1คันเทน่า1 JR 1ครับผมแล้วก็แดดอีกคันหนึ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มทำงานพรุ่งนี้วันนี้ผมจะ speed up ให้เสร็จไม่ต้องห่วงครับบางครั้งอาจจะช้าผมก็ขออภัยครับตามที่บอกครับ1 เดือนที่ผ่านมาออกงานตลอดไม่ค่อยมีเวลาครับผมไป ตัวนี้ก็เป็นของเทน่าครับเทน่าของพี่ชายครับอันนี้ JR ครับเดี๋ยวประกอบให้พี่ชายครับนี่ครับ อันนี้ย้อนแสงตรงนี้ ครับอันนี้ก็ฝาก FC ครับ FC ก็คือ1เรื่องแผงคอครับแผงคอที่จะแปลงใส่เวฟ100 125เวฟ110ครับซึ่งเรามีเครื่องกลึงเอง milling เองเครื่องอัดเองครับเนี่ยนี่คือผลงานครับก็คือแผงคอเทน่าโนวาครับเรากลึงเปลี่ยนแกนใส่เวฟ110ใส่เวฟ100เก่าใส่เวฟ125ครับเนี่ย เราจะแข็งแรงกว่าของเดิมครับเราเป็นแผงคอ2ชั้นครับเนี่ย บางคนบอกว่าเอ้ยมันจะเกี่ยวอะไรแกนก็แกนเท่าเดิมครับผมดีมันดีกว่าแน่นอนครับเพราะว่าเรามีแผงคอ2ชั้นครับเนี่ย1 2ล่างบนครับผมแปลงเรียบร้อยครับอันนี้คือจะซื้อแค่แผงคอที่แปลงใส่เวฟก็ได้ หรือจะเอาพร้อมแกนโชคอย่างนี้ก็ได้ครับตัวนี้คือรถเดิมครับของเดิมของเทน่าของนูวาของแดดของโซนิกครับที่ยังไม่แปลงคอตัวนี้แปลงคอใส่แกนเวฟเรียบร้อยครับผมจะซื้อแค่แผงคอก็ได้ครับ ครับผมหรือจะซื้อพร้อม แกนโชคก็ได้เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนซีลอัดน้ำมันให้ใหม่ครับอันนี้ฝาก FC ครับได้กดติดตามครับผมเนี่ย ส่วนแผงคอเดิมมันเป็นแบบไหนก็คือเนี่ยมันจะเป็นชั้นเดียวครับเวลา ชนกระแทกครับผมโทษทีครับภาษาบ้านคันเทนาต้นไม้หรืออะไรอย่างคลิปเมื่อเช้าที่ผมทำคลิปไปก็คือมันคดมากครับคดจนหักครับคันเมื่อเช้าครับก็ได้ทำการดัดตัดแต่งให้เรียบร้อยครับสำหรับแผงคอของเวฟครับนี่ฮะ ครับเราทำวิบาก เราทำตามงบครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องราคาครับมีงบน้อยงบมากให้บอกครับถ้าปรึกษาผมก็จะให้คำปรึกษาดีๆแล้วก็บวกงบประมาณไม่ต้องบานปลายครับผมเดี๋ยวโปรโมชั่นดีๆก็จะแถมเสื้อ1ตัวครับผมเนี่ย ครับฝากครับอันนี้สำหรับแผงคอโซนิกใส่เวฟ100 125เวฟ100เก่าครับจอดข้างล้อไก่ทำวิบากได้ครับ ส่วนวงล้อเดี๋ยวเราจะขึ้นให้พรุ่งนี้จะได้ run speed ทำวิบากให้จบทุกคันครับเนี่ย ส่วนที่ โปรโมชั่นก็คือถ้าท่านไหนที่จะสั่งชุดหน้าโนวาใส่เวฟครับราคา 1,500 บาทครับเดี๋ยวผมแถมเสื้อให้1ตัวครับผมสวยครับตัวนี้มาใหม่ครับ ครับทำมารอบนี้ก็อยู่ประมาณ50ตัวเหลือแค่นี้ครับ ครับทั้งแจกทั้งรถแห่แล้วก็ ซื้ออะไรครับตัวนี้มาใหม่ครับเนี่ย สวยหลายๆท่านก็โทรมาทวงครับผมซื้ออะไรจากพี่ 2-3 พันขอสักตัวแต่ก่อนยังไม่มาพี่ เดี๋ยวขอรอบนี้ครับรอบนี้ขอทำยอดหน่อยเพราะว่ายอดไม่เข้าครับ ได้ตังมาหรือว่าได้ ค่าอุดหนุนจาก FC มาผมก็ไปไถ่ใบนาไถ่ ทุกอย่างเรียบร้อยครับปลดหนี้ครับ1ใบครับเหลือก้อนใหญ่ครับก็เลยขอทำยอดหน่อยครับนี่คือเสื้อครับสำหรับ 1,500 บาทขึ้นไปเดี๋ยวแถมเสื้อให้1ตัวครับผมนี่ครับ ส่วนเรื่อง swing arm ครับ นี่ฮะ swing arm เรามีเหมือนเดิมครับตัวนี้เป็น swing arm งานสร้างครับใส่เวฟ100 125 110เหมือนเดิม ใส่ JR เทน่าก็ได้บางท่านจะเอาแค่หางปลาก็ได้ ครับจะเอาแค่หูโช้คก็ได้ตัวนี้คือเราทำสำเร็จครับพ่นสีให้เรียบร้อยเหลือรอประกอบครับสำหรับ125หรือว่า110ด้านหลังครับ 4-5 คัน ครับเดี๋ยวจะพาไปดูงานดิบครับผมว่าทำเองไหมทำจริงไหมหรือออกหน้าตาเป็นแบบไหนเวลาเห็นสวยแบบนี้ก็ถือว่าสวยแต่ถ้าเห็นตอนงานดิบจะเป็นแบบไหนไปดูครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแผงคอใหญ่พวก TZ R VR เรามีเยอะครับ วันนี้ก็เข้าอีกประมาณ 20 ตัวรีบจองเข้ามาครับสำหรับ VR TZ KR NSR ครับแผงคอใหญ่ ที่แปลงใส่เทน่าใส่แดดใส่ โซนิกใส่เวฟ100 125สปาร์คสปาร์คนาโนสปาร์ค135 X1R ครับเดี๋ยวรอขึ้นคิวสำหรับพี่ชายอยู่ที่ยโสธรอุบลราชธานีครับผมเนี่ย ครับส่วนคาบูครับเนี่ยคาบูของแท้ติดรถของแดดของ L ครับผม ครับตอนนี้ได้อยู่ประมาณ10ลูกครับ1 2 3 4 5 N Pro ก็มีครับเนี่ย ครับตัวนี้จะเป็นของแท้แต่ว่าลูกชักไม่สวยเท่าไหร่ครับผมเนี่ยครับตอนนี้รับไปเลยครับก็คือ650 บาทครับส่งให้ฟรีทั้งแดดแท้ติดรถ ทั้ง N Pro แล้วก็ บีด R LS ครับเนี่ยยังไม่ล้างครับเดี๋ยวผมจะคัดสภาพให้ครับผมนี่คือฝาก FC ครับอะไรเรามีเหมือนเดิมถ้าบอกถ้อยเสียบางโคหน้ามีเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวไปดูจะมีอ่าน นี่ฮะอันนี้โช้คหัวกลับครับผมหัวกลับ upside down ของ MNX ของ Sumer X ครับเนี่ยเรายังไม่แปลงครับนี่ครับ ครับพอดีงานเราเยอะครับทั้งงานเครื่องแล้วก็งานโช้คครับเนี่ย เราจะกำลังคัดสภาพให้ครับ ครับส่วนเรื่อง swing arm เนี่ยงานดิบครับ ตัวนี้จะเป็นของเวฟร้อยครับเวฟร้อยตัวเก่าครับเนี่ย ตัวถังครับ ตัวนี้เป็นงานดิบครับใกล้ๆก็ได้ ครับงานดิบซึ่งยังไม่เจียระไนครับเนี่ยเราดูตะเข็บการเชื่อมครับ หางปลาหูโช้คครับ ปิดรู swing arm ต่อหางปลาเป็นเสร็จครับเนี่ย ตัวนี้เป็นของเวฟร้อยเก่าเพลาเล็กครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นของ เวฟ110ครับผมเป็นเพลาใหญ่ครับเนี่ย เพลาใหญ่แต่เขียบใหญ่ครับ ตอนนี้เราพัฒนาขึ้นก็คือหนึ่งเรื่อง เหล็กยึดสตองโซ่ ให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็แข็งแรงทนทานครับเนี่ย ตัวนี้เป็นของเวฟ110เวฟร้อยเก่า ส่วนตัวนี้เป็นของ125ครับ ครับ125จะกว้างกว่านิดนึงครับผม แล้วก็เป็นเพลาใหญ่ครับ ตัวนี้เป็นงานดิบสำหรับงานดิบ ราคาผมจะส่งให้อยู่ที่ 2,000 บาทครับ แปลงให้เรียบร้อยไปขัดเจียระไนทำสีเอาเอง แต่ถ้าผมเจียระไนทำสีให้ 2,500 บาทแถมเสื้อ 1 ตัวครับ มา SC จัดมาครับผมจัดให้ ถ้าเราทำเองมันจะโดนใบตัด ใบขัดใบอะไรประมาณอยู่ 5-6 ใบครับ ซึ่งราคาต้นทุนจะสูงขึ้นอีกเยอะครับ นี่สำหรับงาน จะมีงานดิบครับผมเนี่ย อะไรเราทำเองทุกอย่างครับ ทั้งดามโครง ทั้ง swing arm ทั้งเปอุ้มเครื่องทุกอย่างครับ ฝาก FC เหมือนเดิมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์เรื่องเพจการรถแห่หรือว่าคิวงานรถแห่ด้วยครับ ฝาก อุดหนุนจองคิวครับผมครับสุดท้ายนี้มีอะไรมากครับผมแค่ทักทายวันแรกครับวันแรกแข้งหมานครับขอทำยอดเหมือนเดิม วันนี้อาจจะไม่นอนง่ายครับ ขอทำยอดให้น้องสาวครับอยู่ที่ขนส่งครับ ซึ่งเหงามากหลายวันไม่ได้ส่งงานครับครับ สุดท้ายนี้มีอะไรมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ